ในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การศึกษาไม่ใช่แค่การเรียนแค่ในห้องเรียน แต่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ได้ก้าวล้ำไปสู่การเรียนรู้แห่งอนาคต ด้วยบริการทางการศึกษาที่ทันสมัย ครบวงจร และเข้าถึงได้ทุกคน
เรามีห้องเรียนอัจฉริยะที่ผสานเทคโนโลยี interactive ทำให้บทเรียนไม่ใช่แค่คำบรรยาย แต่คือการลงมือทำจริง ที่กระตุ้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียน เรามีห้องปฏิบัติทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยียุคใหม่ ถูกออกแบบให้เสมือนจริง เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ฝึกทักษะ เรียนรู้ ทดลอง และพัฒนาไอเดียสู่การใช้งานจริง การเรียนรู้ไม่หยุดแค่ในห้องเรียน ห้องประชุมระบบไฮบริด รองรับการเรียน การนำเสนอ และการสัมมนาร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลกแบบเรียลไทม์ เรามีหอสมุดที่ไม่ใช่แค่ชั้นหนังสือ แต่คือศูนย์กลางความรู้ดิจิทัล ด้วย e-library และฐานข้อมูลวิชาการออนไลน์ ที่เปิดให้เข้าถึงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้ทั้งความรู้และการพักผ่อนที่มีคุณภาพ เรามีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ที่เสริมสร้างทักษะด้านดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็น coding การออกแบบ หรือการวิเคราะห์ข้อมูล มุ่งสู่การผลิตบัณฑิตให้ทันยุค เอ ไอ แพลตฟอร์มการเรียนออนไลน์ของมหาวิทยาลัย ช่วยนักศึกษาและบุคคลทั่วไปสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช มุ่งมั่นสร้างบัณฑิตที่พร้อมเผชิญความเปลี่ยนแปลง ด้วยสิ่งแวดล้อมการเรียนรู้ที่ล้ำสมัยและเท่าเทียมสำหรับทุกคน บริการด้านการศึกษาอย่างทันสมัย เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของท้องถิ่นในระดับสากล
ภายใต้ร่มเงาแห่งความอบอุ่นและความใส่ใจ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช คือบ้านหลังที่สองของนักศึกษาทุกคน เริ่มต้นจากหอพักนักศึกษาที่ได้รับการดูแลด้วยมาตรการความปลอดภัยรอบด้าน ดูแลเสมือนลูกหลานในครอบครัว
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และระบบกล้องวงจรปิดพร้อมดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อาจารย์ที่ปรึกษาเปรียบเสมือนผู้ปกครองที่คอยให้คำแนะนำ ดูแลทั้งเรื่องเรียนและความเป็นอยู่ และยังมีเจ้าหน้าที่ที่พร้อมอำนวยความสะดวกทุกขั้นตอน ทำให้การใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยเป็นเรื่องง่าย
เรื่องอาหารการกินไม่ต้องกังวล โรงอาหารทั้งสองแห่งมีเมนูหลากหลายรวมถึงอาหารมุสลิม ราคาย่อมเยา
นอกจากนี้ยังมีร้านอาหารและเครื่องดื่มอีกมากมายกระจายอยู่ในมหาวิทยาลัย ให้เติมพลังได้ตลอดวัน มหาวิทยาลัยใส่ใจสุขภาพกายและใจของนักศึกษา ด้วยศูนย์กีฬาและฟิตเนสที่ทันสมัยในบรรยากาศที่สวยงามสดชื่น มีห้องพยาบาลพร้อมบุคลากรให้บริการ และพื้นที่สีเขียวอย่างสวนพักผ่อนให้ได้ผ่อนคลาย
นี่คือภาพของการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ที่ไม่ใช่แค่สถานที่เรียน แต่คือบ้านที่เต็มไปด้วยความห่วงใย
ด้วยภารกิจเพื่อท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ยืนหยัดเคียงข้างชุมชน สานต่อการพัฒนาที่มั่นคง และยั่งยืน
โครงการตามพระราชดำริคือหนึ่งในภารกิจสำคัญที่มหาวิทยาลัยนำองค์ความรู้และนวัตกรรมมาสนับสนุนการดำรงชีวิตของประชาชน จากการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติสู่การเพิ่มศักยภาพด้านการเกษตรและสิ่งแวดล้อม เรามุ่งสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงบวกให้ท้องถิ่น เราส่งเสริมมูลค่าสินค้าชุมชน ผ่านกิจกรรมและงานมหกรรมต่างๆ เพื่อให้สินค้าท้องถิ่นก้าวไกลสู่ตลาดที่กว้างขึ้น จากการพัฒนาผลิตภัณฑ์จนถึงการตลาดออนไลน์ ทุกขั้นตอนคือการสร้างโอกาสและสร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้คนในชุมชน คณะและหน่วยงานของมหาวิทยาลัยร่วมกันให้บริการวิชาการถ่ายทอดความรู้ตรงสู่ชุมชน ไม่ว่าจะเป็นทักษะอาชีพ ภาษา หรือเทคโนโลยี เรานำความรู้มาประยุกต์ใช้เพื่อให้ชุมชนก้าวทันโลก งานวิจัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่นคือรากฐานสำคัญที่ช่วยแก้ปัญหาและพัฒนาทรัพยากรอย่างตรงจุด ผลลัพธ์จากงานวิจัยถูกส่งต่อสู่การปฏิบัติจริงเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ร่วมพัฒนาท้องถิ่นด้วยหัวใจ เพื่อความยั่งยืนของคนรุ่นนี้และรุ่นต่อๆไป
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช เป็นสถาบันการศึกษาที่มีคุณภาพระดับสากล เพื่อส่งบัณฑิตที่พร้อมแข่งขันบนเวทีโลก
หนึ่งในความสำเร็จคือการผ่านการรับรองมาตรฐาน ไอ เจ เอส Plus ซึ่งยืนยันคุณภาพการจัดการศึกษาและการพัฒนานักศึกษาให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากล ความร่วมมือด้านวิชาการกับมหาวิทยาลัยเฉิงตูประเทศจีน เปิดโอกาสให้นักศึกษาและบุคลากรได้แลกเปลี่ยนภาษา ความรู้ เทคโนโลยี และนวัตกรรม นอกจากนี้ยังมีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยชั้นนำจากหลากหลายประเทศ เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาและวิจัย ศูนย์ภาษาและวัฒนธรรมนานาชาติ ทำหน้าที่ส่งเสริมทักษะภาษา และความเข้าใจในวัฒนธรรมนานาชาติ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงแต่การเรียนในห้อง แต่ยังมีกิจกรรมสร้างสรรค์ที่เปิดมุมมองสู่โลกกว้าง ทั้งด้านภาษา ศิลปะ และการใช้ชีวิต ทุกโอกาสและทุกความร่วมมือ คือก้าวสำคัญในการพัฒนา มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยที่ยืนหยัดอย่างภาคภูมิในระดับสากล
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช พร้อมเดินหน้าสู่ความเป็นสากล เพื่ออนาคตที่ไร้พรมแดน
ประทีปถิ่น ประเทืองไทย ก้าวไกลสู่สากล